เออทำไมมันคนมันน้อยจังวะเขาไปไหนกันหมดอ่ะ ดูคนในเมืองไง ดูคนในเมืองได้ปะ เฮ้ย เฮ้ยนั่นไงมีคนอยู่ข้างหลังเห็นไหม ต้องเดินไป สงสัยต้องเดินไปตอกแล้วมั้ง หาคน อ๋อนี่แกล้งเดินแปลกๆเลยเดี๋ยว แล้วก็บอกว่าพอดี นอนพื้นแถวเนี้ย เฮ้ย พอดีเมื่อวานนอนโซฟา ที่เดียวกับโรเบิร์ตอ่ะก็เลยปวดหลัง ไม่ใช่นั่นใครวะ เปิดเสียงในเกมดังๆถ้าเป็น zero roleplay ได้หนุกๆหน่อย มีคนเดินตลอดเลยนะที่เนี่ยเนอะ แต่อย่างว่า map มันยังเล็กอยู่มันก็เลยมีคนเดินตลอดไม่ได้มีคลาสเรียนไม่ได้มีอะไร มันก็เลยไม่เยอะ ปิดเป้าไว้หนึ่ง โอเคปิดเป้าแล้วจะได้ zero roleplay ได้เต็มที่ เอ้ยดูไปลองไปดูสถานีคิงคอสก่อน ยังไม่เจอใครเลย ไม่เจอเพื่อนเมื่อวาน
Domino หรือเปล่า
โอ้หวัดดี
Domino นี่ใกล้เวลารถไฟออกแล้วนะ
คอไม่ใช่ดิซินเซียเอ๊ะ
ฮะ
ชื่ออะไรนะเธอ
ซินเดีย
ซินเดียเอาทีโทษฉันโทษทีฉันบอกแล้วว่าชื่อเธอจำยาก
นายกับโรเบิร์ตตื่นช้ามากเลยอ่ะตื่นสายสุด
โอ้เมื่อคืนฉันนอนที่เดียวกับโรเบิร์ตอะ
ๆเออ
แต่ว่า หลังปวดหลังมากเลยเนี่ยดูดิฉันเดินแบบโอ้ดูดิ ปวดหลังไปหมดเลยเนี่ย ก็เธอไม่ให้ไปเนี่ยค้างด้วยเนี่ยเห็นไหมฉันไปเลยไม่ได้นอนโซฟาเลย
ฉันนึกว่านายมีห้องพักกันแล้วแต่ที่ฉันมาที่นี่ที่บอกจะบอกนายก็คือ นายถ่ายรูปกับถ้วยครบหรือยังพวกเราต้องรีบนะ
ยังเลยอ่ะ
เราจะกลับมาที่นี่ไม่ได้แล้ว
ต้องถ่ายไหม
ก็
แล้วแต่นายจะคิด
นายอยากถ่ายก็ถ่าย
นายก็ดีนะ
เลย
นะ
โอ้เออ
ฉันอยากไปฮอกวอตส์เร็วๆนะ
ฉันเดินเล่นก็ได้ไม่ซีเรียส แต่เขาพูดออกมาเลย
มันอยู่
เธอปะแป้งอะ
นายรีบตามฉันมาเลยได้ไหมอ่ะแล้วถ้านายจะโรเบิร์ตฝากบอกเขาด้วย
ได้ได้ว่าแต่เธอปะแป้งนะตอนเนี้ย
ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ
แน่ใจนะ
ฉันสวยที่สุดในโลกของตัวเองพอแล้ว
ขาลายด้วยนะ
โอเค
จริงๆฉันบอกให้ขาลายด้วยอ่ะ
ดีขึ้นไหม
ไม่เลยอ่ะ
นายก็ต้องขยี้ตาตัวเองแล้วอ่ะ
ありがとう。
ขยี้ตาตัวเองเป็นหรือเปล่า
ずっと一緒にいてね。
ต้องเป็นสิ
ไม่เป็นอ่ะ ขอบคุณณัฐพลด้วยครับ ณัฐพลอ่านถูกหรือเปล่านะขอบคุณครับ โอ้ย โอ้ย ซับเดือนแรกอยู่ด้วยกันนานๆนะครับ
นายวิ่งได้ไหมอ่ะหรือนายเจ็บขาด้วย
ฉันปวดหลังอะสิ ต้องวิ่งเลยเหรอ
เพิ่ง 11 เองนั้นนายเริ่มปวดหลังเร็วจังเลยอ่ะ
ไม่ใช่เธอไม่เคยนอนผิดที่ผิดทางเหรอมันปวดหลังนะ แว่นฉัน
มองตรงไปที่ชั้นอ่ะชั้
ก็อะ
นที่สองชั้นฝั่งซ้ายสุด ลงมาอันที่สองนายจะเดินเข้าไปได้หรือไง
เอ้าต้องไม่ต้องเดินเข้าไปเหรอ
เห็นยัง
นี่ไงโกลเด้น ตรงนี้น่ะ
นั่นน่ะซ้ายแบบว่าชั้นอันแรกอ่ะ
ช่วยฉันหน่อยเถอะ
โอ้ฉันหาเจอแล้ว
แถวที่สองอ่ะแล้วก็มองขวาอะมันจะมีถ้วยอยู่อันนึง
ได้เท่าเดิมเลย
โกลเด้นนายเห็นหรือเปล่า
เธอได้
อ๋อเห็นแล้ว
เธอได้เท่าไหร่
ถ่าย
มานี่
ตรงนี้เลยได้ไหม
และต้องถ่ายรูปถ่ายรูป
นี่นี่
ถ่ายได้
นายมองขึ้นไปบนสุดนะ
ถ่ายเลย
เรียบร้อย
แล้วถอยมาอันที่สอง
ถ่ายนายต้องถ่ายให้เห็นตัวเองด้วย
แล้วก็มองขวาสุด
อ๋อใช่เรียบร้อยแล้ว
โอเคแล้วก็ตามมา
ตอนแรกฉัน
ต้องรีบแล้วนายวิ่งได้ไหมเราต้องรีบเดี๋ยวเราไปไม่ทันรถไฟ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคโอเคโทษที ใช่จัดบินบางที ใหญ่แว่นมาเชียดูขนาดหน้าแก่รู้สึกได้ว่าเฉ่ม โอ้โอเค
ฉันฝากนายบอกโรเบิร์ตด้วยอ่ะฉันไม่รู้ว่าหมอนั่นจะตื่นมาทันหรือเปล่า
ได้ได้ได้เลยได้เลยว่าแต่เธอจะรีบ
นายถ่ายรูปเร็วมากเลยอ่ะ
อ๋อฉัน เออ นั่นสินะกูต้องถือโทรศัพท์สินะ ฉันต้องถือโทรศัพท์ใช่ไหม
นายพูดอะไรนะฉันไม่ได้ยิน
ไม่มีอะไร เออที่ไหนต่อล่ะ
ตอนนี้ทุกคนเจอแค่สองอัน แต่เราต้องหาทั้งหมดสามที่นี่ นั่นแหละ
อ้าวเธอรู้แค่สองเหรอ
สวยแล้ว ใช่อะสิทุกคนก็รู้สองหมดอะ
อ๋องั้นหาเร็วๆงั้นหาดีกว่า
ทุกคนหาแล้วฉันคิดว่ามันอยู่ที่สถานีรถไฟ
อ๋อเหรอ อืมในนี้ไม่มีเหรอ
คนช่วยกันหาแล้วมันไม่มีเลยสักอัน
อยู่ในโถแถวนี้หรือเปล่านะ อ๋ออ๋อนี่ใส่รหัสผ่าน หาทั่วเลยเหรอเรียบร้อยแล้วเหรอ
โอ้
อย่างว่านะอย่างว่าคนอื่นหาแล้วไม่เจอ
หรือจะลองอีกสักรอบมันนายมีเวลา5 นาทีอะ ถ้านายตาดีอะก็อาจจะเจอก็ได้
อืม อืมนั่นสินะ
สวัสดี
โทษนะเจอถ้วยอะไรบ้างไหม ที่อยู่แถวๆนี้อะ
ไม่รู้อ่ะฉันต้องการหาร้านหม้อน่ะตอนนี้
หนักเลย ไอ้ที่นี่ยังหาหม้ออยู่เลย
ทางนั้นน่ะแล้วก็ทางขวาใช่อยู่ทางขวาของทาง
ทางนั้น อ๋อ
เขาหาถ้วยกันแล้วไอ้ที่นี่ยัง
เดิน
อ๋อ
หาหม้ออยู่เลย
ขอบคุณมากครับ
อ๋อ
โอเค
อ่ะเห็นถ้วยหนึ่งไหม
ถ้วยไหนอ่ะ
ฉันตรงไหนอะ
มันเป็นถ้วยอ่ะเจอป่ะที่นี่มันมีแค่สองอันเหรอ
มีแต่คนถามหาหม้ออ่ะ
ฉันเจอแค่สอง
แสดงว่ามันต้องอยู่ในสถานีรถไฟกินก่อนชัวร์เลย
ฉันก็คิดว่ามันอยู่สถานีรถไฟแน่ฉันกับอเล็กเซียหาจนปวดคอยังไม่เจอที่สามเลย
มีความเป็นไปได้สูงมาก
ได้แล้วล่ะ
เราควรจะรีบไปที่สถานีหรือเปล่า
ใช่
ใช่มันน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะ
ต้องรีบไปเหรอ
ไลแลนไปกันเถอะ
เรามีเวลาแค่ครึ่งชั่วโมงที่จะหาที่นั่น
คุณไปรู้ในกินอะไรหรือยัง
โอเค
นายชื่อว่าอะไรนะฉันเรียกถูกหรือเปล่า
อยากกินไอติม
เอออะไรนะ
นายชื่อว่าอะไรนะ
Domino อ่ะ
โอ้แล้วไป
โอเค
ถูกคน
วันที่น่าไหนน่าจะพูดพร้อม เออเออ ซินเดีย โทษทีอ่ะฉันจำชื่อ
หมอนี่สะกดชื่อฉันเป็นตัวซีได้ไงไม่รู้อ่ะ
เอ้าแล้วมันต้องเป็นอะไรล่ะ
มัน
ซินเซีย
ฉันหมายถึงตัวซีซีอ่ะ
ไปกันเถอะ
ซินเซีย อย่างนี้เหรอ
งั้นเดี๋ยวฉันไปสถานีรถไฟก่อนนะ
อินเดีย
แรกนายเรียกฉันว่าเคาะ
โอ้นายระวังหน่อย โอ้
อะไรนะ ใครชื่อคอเดียไม่มีหรอก
เปล่าฉัน
อาฟิต
แถวเนี้ย
ไอ
ไป
เออ
รีบไปที่สถานีกันดีกว่า
ใช่ครับน่าจะพวกพายุอะไรพวกนั้นแหละ
ไปกัน
ฉันแวะดูถ้วยเฉยไม่มีอะไรอ่ะ แต่ว่าถ้วยมันจะอยู่ตรงสถานีนั้น
โรเบิร์ตอะโรเบิร์ต
สถานีนั้นตั้ง3 อันเลยเหรอมันเป็นไปได้เหรอ่
ไม่ใช อีกสองอันอยู่ที่โรงเรียนไงเขาบอกว่าที่ลอนดอนมันมีสามนะโรงเรียนอีกสอง
อ๋อ โอเคโอเค
แล้วโรเบิร์ตเพื่อนนายที่นอนกับนายนายไม่ปลุกเขามาด้วยหรอ
ฉันขี้เกียจปลุกเขาปลุกยังไงก็ไม่ตื่นอ่ะฉันก็เลยออกมาก่อนเมื่อกี้เนี่ย
เขาอดแน่ๆเลยอะ
นั่นน่ะสิ
อเล็กเซียไปสถานีกัน อเล็กเซีย
ใครกับอเล็กเซียไหนวะ
เปิดแล้วเหรอ
ไม่ใช่ใกล้แล้วล่ะ เข้าไปพร้อมๆกันดีกว่าจะได้ช่วยกันหา กันไหมหรือเธอจะ ยืนคิดอะไรตรงนี้หรือเปล่า เฮ้ย
เธอน่าจะยืนคิดอะไรอยู่นะ รบกวนเขาหรือเปล่า
โอเคเจอกันนะ
เจอกัน
ฉันว่ามันไม่หายนะ
มองเห็นไม่ค่อยชัดนะคะ
จัสมินเจอสองเหมือนเดิมใช่ไหมอ่ะ
เจอสอง
เอ้า Domino นายฝุ่นเต็มหน้าเลยอ่ะ
โอ้เธอก็แป้งเต็มหน้าเหมือนกัน
แต่ละคนรู้สึก
ฮะ
มันซีด
นายไม่อาบน้ำเหรอ
อาบอ่ะ นายรู้ได้ไงว่าฉันไม่อาบฉันอาบนะ
นายใส่ชุดเดิมเลยอ่ะ
มันช่วย
อาบนะ นายไม่รู้หรอกฉันใส่เสื้อข้างในอีกตั้งชั้นหนึ่ง
เมื่อกี้เขา
เพราะนายนอนห้องเดียวกับฉันไม่ใช่เหรอ
สรุปพวกนายนอนด้วยกันหรือเปล่า
เมื่อกี้นายนอน
ฉันเลิกพยายามดีกว่า
เอ้าฉัน ไม่ได้นอนกับโรเบิร์ตเหรอฉันงงแฮะ
โทษทีนะโทษเมื่อกี้ฉันเหม่อไปหน่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่นายนอนนายฉันโรเบิร์ตนอนด้วยกัน
โอ้ตอนนี้หน้า
เอ้าเหรอ
หน้าพวกเธอคือฝุ่นเกาะเต็มเลย ฉันว่าฉันต้องปงแล้วล่ะ
ฉันเห็นอเล็กเซียปกติคนเดียวโอ้ เธอ โอ้ยเธอก็ปกตินะฉันเห็นเธอฝุ่นไม่เยอะนะ
ตอนนี้มีอยู่3คนที่รู้สึกเหมือนคนป่าแป้งมา
ฉันพยายามแล้วอ่ะ
ฉันว่าฉันจะไม่พยายามต่อไปแล้ว
ตอนนี้ฉันเห็นแค่แม็กกับ จัสมินที่ไม่ปกตินะ
อ้าวเหรอ
โอ้
นี่สรุปนี่ฉันไม่ปกติแทนใช่ไหม
ฉันคงทำอะไรไม่ได้น่ะ
แต่ฉันเห็นนายปกตินะไมกี้
เมื่อกี้เราหาถ้วยเจอแค่2ใช่ไหมนอกนั้นก็คือช่างมันเถอะ
ฉันว่าเราบ้งแล้วแหละ
เหมือนเขาจะต่อแถวกันแล้วหรือเปล่าตรงนั้น
เขาต่อแล้วเหรอ
ใช่ไหมนะหรือว่า
เขายังไม่เห็นเรียก
เขาน่าจะแค่ยืนรอนะ
ใช่คงเป็นอย่างนั้น
อะไรนะ
เอาโรเบิร์ตเดี๋ยวไม่ตื่นเหรอ
ว่าแต่สถานีเขาต้องต่อแถวเข้าด้วยเหรอฉันเพิ่งรู้ว่าเนี่ย
พวกเธอไม่ได้พัก
คงไม่นะ มีตั๋วก็เข้าได้หรือเปล่า
นั่นน่ะสิ
เขาอาจจะรอประตูเปิดอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ฉันว่าประตูเหมือนจะ เปิดแล้วหรือเปล่านะ
ฉันคงไม่อยากเป็นคนต่างชาติ
ถึงเวลาพอดีเป๊ะ
เปิดแล้วไปกันทุกคน
ประตูเปิดแล้วประตูเปิดแล้ว
ใช่เดินเข้าได้เลยไม่ต้องต่อ
แค่มามองคนโกหกนะ
โอ้ เปิดแล้วน่ะเราเข้าเลยดีไหมเข้าไหม
เอ้านั่นไงโกลเด้นน่ะฉันหา
เนี่ยเดินเดินเข้าไปพร้อมๆกันน่ะจะได้
เขาอยู่อะ
โอเคฉันเข้าใจแล้วทำไมเขาต่อกัน
แป้ง โอเคหน่อย
โกลเด้นอยู่นู่นเดี๋ยวไปเรียกโกลเด้นมาให้แป๊บนึง
พร้อม
ใครเป็นใครหมดแล้ววะเนี่ย
บอก
งงว่ะ
เขาด้วย
เบบี้เหรอเมื่อกี้เสียงยังเบบี้
สายตาฉัน
โอ้ไมกี้หน้านายแย่อีกแล้ว
ต้องรอ
ตอนนี้ฉันเห็นทุกคนปะแป้งหมดเลย
ฉันเห็นจัสมินปกติแล้วแต่นาย
ฉันก็เห็นนาย
ไมกี้นายคนเดียวอ่ะ
ปกติเหมือนกันน่ะ
ต้องรอคนมารับหรือว่า ตรงนั้นยังไม่
ความกว้างของที่นี่
ฉันเห็นเธอปกตินะ
ถ้วยมันน่าจะ
เราเดินไปสำรวจรอบๆไหม
ใช่ใช่
เอ้า
ฉันว่ามันต้องอยู่ที่นี่มันกว้างมากเลยแบบ
และเชล
ควรจะเดินหาหรือควรจะวิ่งหา
เกินไป
มันจะแยกกันหาหรือเปล่า
วิ่ง หามันจะดู
ตรงนั้น
กระเติกไปหรือเปล่านะ
กระเต๊ก
ที่
คืออะไรอ่ะ
ไปเราชานชาลามันเข้าได้หรือยัง
กระเติก กระเติกเฉย เอามัน2023มันก็ต้องมีคำแสลงบ้างถูกไหม เออ มันจะไม่มีคำแสลงมันเป็นไปไม่ได้หรอก ว่าถ้วย เธอดูเสียไหมคนวิ่งหามันดูกระเติกไหมอะ
ต้องเอ้ยไม่งั้นเราก็ต้องเข้าที่ชานชาลาแล้วสิเขาบอกว่า
ว่าแต่เธอรู้เหรอกระเติกคืออะไรยังถามอยู่เลยเมื่อกี้
ก็ไม่รู้อ่ะก็นายพูดอยู่นั่นน่ะฉันถามนายก็ไม่ตอบอ่ะ แต่เมื่อกี้ฉันเล่าให้เพื่อนฉันฟังว่า นายบอกว่าฉันเหมาะกับการเลี้ยงคังคกเขาบอกว่ามันความหมายไม่ดีเขาบอกว่านายไม่น่ารักเลย
เราเดินผิดทาง
ฉันเป็นคนพูดตรงๆต่างหากอ่ะ เธอจะมาตัดสินว่าฉันไม่ดีจากคำพูดไม่ได้
ฉันว่าพวกเราเดิน
บอกให้
ผิดทางนะ
ผิดทางคืออะไร
นี่ไงเพเนโลพี่
ใช่เดินเราต้อง
อะไรนะ
นายคนเนี้ยที่บอกว่าฉันเหมาะกับการเลี้ยงคังคกน่ะ
เฮ้ยทำไมนายพูดแบบ
เธอชื่อ
นี้
เพอะไรนะ
เพเนโลพี่เพเนโลปี้น่ะ
เขาไม่ให้วิ่งบนทางรถไฟอ่ะ
เพเลโนพี่โอเค ชื่อเธอจำยากจังแฮะ
ต้องอ้อม
นั่นไงขึ้นบนข้างบนไงน่ะสะพาน
โอ้ถ้วย โทษทีอะฉันพูดไปงั้นแหละ
โอเค
ฉันมีความรู้สึกว่าถ้าตรงนั้นมีเขาคงไปเดินมาหรอก จริงไหม
มันก็ใช่
เพราะฉะนั้นแล้วอาจจะอยู่
เออ
เออผมว่าน่าจะอยู่บนแบบหลังคารถไฟหรือไม่ก็ในรถไฟหรืออะไรอย่างงี้นะ ไม่น่าเจอไม่น่าจะไกลมากหรือเปล่า หรืออาจจะอยู่ในร้านค้าอะไร
ไปไหนกันน่ะสองคนนี้
เลยอะ
ทาง
ไปเรื่อยอ่ะ ไหนเจอแล้วเหรอ
นายเจอเหรอ
อันนี้คืออะไรหาถ้วยเหรอ
ใช่
เออแต่ว่า ฉันไม่รู้ว่าเพื่อนฉันรออยู่ข้างหน้าหรือเปล่าแอสตันน่ะ
รถไฟ
เขาบอกจะให้มาเจอกันตรงนั้นน่ะ
ว่า
ฉันขอไปดูเขาแป๊บนึงนะ
ได้
อืม ไหนนะ มีไหมทุกคนเห็นไหม เฮ้ยอยู่ในตู้นี้ปะ อืม
อ่ะ นายซื้ออะไร Domino
อ๋อฉันดูของที่เขาขายเฉยอ่ะ เดินเล่นไปเรื่อยอ่ะ
ใครอ่ะ
ค่ะ
ใครน่ะ
อืม มักช็อต
เออเฟ่
เออแก๊งบ้านงูจริง ไอติมเหรอร้านไอติมโอเคไม่มี แล้วตรงนี้คือที่เข้าที่ออกเหรอ อันนี้ไปไหนอ่ะ ใช่พวกแก๊งบ้านงูผมจำไม่ได้จำชื่อไม่ได้แล้ว เอ้าเฮ้ยตรงนี้ไป อ๋อออกมาเฉยโอเค ไม่มีอะไร ชิบหายแล้วเข้ามาทีหลังหน้าแก่แน่ เรียบร้อย อยู่บนรถไฟปะที่จะจอดอยู่อะไรเงี้ย ผมว่าไม่น่าจะยากมากนะ ไม่งั้นถ้าเกิดจะยืนไปยืนถ่ายมันไม่ตรงโลอ่ะ เออน่าจะแบบเนี่ยอยู่บนหัวรถไฟอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวไอ้คันนั้นผมว่ามีคนดูแล้วเดี๋ยวไปดูคันนี้ก่อน เนอะถ้าวางบนพื้นหรือใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็คงเจอแล้วล่ะ ถ้าเป็นมุมที่แบบว่าตาม สภาพแล้วคือเดินไม่ลำบากเกินไปอ่ะ แบบมันต้องแบบอยู่ตัวได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยหมายถึงว่าแบบไม่ขัดโลด้วยอ่ะการจะเดินไปถ่ายอ่ะ ใช่มันหาว่าเจอไม่ได้ถูกมันเป็นกิจกรรมนอกเมืองก็แค่ก็คือต้องบอกว่าอ๋อฉันเดินเล่นอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบมีเหตุผลรองรับด้วยอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจอยู่ ไม่เจอเลยวะ ไม่มีนะทุกคน มันอาจจะเนียนตานี่เป็นไปได้นะ หรืออาจจะไม่มีจริงๆแล้วคือหากันไม่เจอ มากกว่า ใช่มันต้องมีความ make sense ด้วย มีแต่คนยืนเล่นกันวะ ดูดิเต็มไปหมดเลย เรายังไม่ได้ทำความรู้จักใครใหม่ๆเลยนะตอนนี้ ทุกคน แต่คิดว่ารู้จักไปก็เท่านั้นเพราะว่า <laughs> มันต้อง
ไม่รู้จัก
ใช่ฉัน
โดนรีความทรงจำนี่ส่วนใหญ่ผมก็แบบมาเสพ บรรยากาศซะมากกว่า ขี้เกียจคุยเยอะ อ๋อ รอข้าม3เศษ3ส่วน4ก่อนใช่ไหมเป็นไปได้ เป็นไปได้นะเป็นไปได้นะ รอข้ามเศษ3ส่วน4ก่อนโอเค อุ้ยมีแต่คนถือกระเป๋าว่ะชิบหายแล้ว กูไม่ได้ถือกระเป๋ามาเลย ชิบหายแล้วไม่ได้ถือกระเป๋ามาเลย คน อีแล้วกูจะไปอยู่ที่นู่นกูยังไม่ถือกระเป๋ามาเลยเนี่ย
ก็ไม่เห็น
มีแต่คนถือกระเป๋า อะ อาจารย์วอร์ดัสเหรอ อะ ไหนขอฟังเสียงหน่อยดิ
พุ่งทะลุไปเลย
ถ้างั้นก็วิ่ง
หวังว่านาย
ใช่เลยเนี่ย ยืนกอดองค์กอดอกเนี่ย เนี่ยยังไงก็ใช่ เนี่ย ดูดิ
ฮะ
ดูดิเนี่ย
นายเห็นอะไร
ดูดิ พี่ชายวันนี้วันเกิดผมขอความอวยพรหน่อยไหมครับอ๋อโอเค
ใช่หรือเปล่าตาฝาด
ก็ขอให้มีความสุขเยอะๆนะครับ แล้วก็คิดอะไรก็ขอให้
ใช่
สมหวังนะครับ เป็นไปตามที่แบบว่าต้องการแล้วก็มีความสุขเยอะๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับยังไงก็หลักๆก็อยากจะให้แบบ ขอให้คิดอะไรก็สมหวังละกันเนาะแล้วก็ปีนี้ขอให้เป็นปีที่ดีละกันมีความสุขมากๆนะครับ สุขสันต์วันเกิดครับ ขอให้เป็นปีที่ดีนะขอให้เป็นปีที่ดี อยู่ด้วยกันนานๆครับอยู่ด้วยกันนานๆถ้าขอพรได้ผมคงขอว่าขอให้อยู่กับผมนานๆเลยละกัน
เฮ้ยนายเข้าไปได้จริงด้วย
เลยนะฉันยังไม่เจอเลย
ใช่ ไม่ใช่ก็เฮียนะแต่อาจารย์วอร์ดัสนั่นน่ะ เออร์ซ่าน่ะ ใช่เลย เอออีไลปะเอ้ย เออใช่โทษที เออใช่อีไลอีไลเออใช่ใช่ อาจารย์ประจำบ้านเราเออใช่ใช่จำชื่อเขาผิด
Domino นายเจอหรือเปล่าอ่ะ
เจออะไรเหรอ
อุ้ยนายอย่าลงไปตรงนั้น
อันตรายนะ เพื่อนใหม่เหรอ
เออ ใช่อ่ะเขาชื่อโกลเด้นอ่ะ
อ๋อสวัสดี สงสัยเขาไม่อยากรู้จักฉันไปดีกว่า
ฉันเจอทางไปแล้วนะ
โกลเด้นนายเป็นอะไรอ่ะ
<laughs> กูไม่สน
ไปไหน
ว่าไง เดินเล่นไปเรื่อยอ่ะชอบสำรวจอะไรแบบ
ฉันจะบอกว่าฉันเจอทางเข้าแล้วนะ
ทางเข้าอะไรอ่ะ
ทางไปน่ะ
อ๋อ
ชานชาลา
ฉันเดี๋ยวฉันไปดูไม่ใช่ไปดูทีเดียวละกันพอดีฉันอยากเดินเล่น เสพ บรรยากาศไปเรื่อยอ่ะฉันชอบอะไรแบบนั้นน่ะ
ได้เลย งั้นเดี๋ยวฉันรอทาง
มันคือตรงไหนอะแถวเนี้ยเหรอ โอ้โอเคแถวเนี้ยแหละสินะ
ฉันไปรอทางเข้านายเดินแถวนี้แหละ
ได้โอเคถ้านายจะเข้ามาตามฉันหน่อยแล้วกันนะ
ได้
ไม่ตอบกูไม่สนช่างแม่ง ที่นี่ไม่ต้องแคร์ใคร กวนตีนได้ตามสบาย ไม่สนอยู่ละ ไม่ใช่แบบแม่งอยู่บน อะไรที่แปลกๆนะ แบบยืนถ่ายรูปแบบมุมเสยอะไรอย่างเงี้ยมันคงไม่ใช่หรอกมั้ง ไม่สนหรอกแต่ไม่สน <laughs> แอบยิงนิดนึงเพราะว่าตามโลมันต้องเป็นอย่างนั้นไง มันคือมุมเดิมๆมันอาจจะมีเออบ้างอะไรเงี้ยแต่มันจะมีแบบ รอบนี้มันจะแบบสายเลือดมันจะไม่ใช่สายเลือดเดิมๆอาจจะแบบการเลี้ยงดูมันไม่ค่อยเหมือนกันเท่าไหร่เพราะฉะนั้นแล้วมันจะมีแบบบางมุมบ้างที่แบบไม่สน เดินไปเรื่อยทุกคนมันอาจจะเจอก็ได้ใครจะไปรู้ ไม่ต้องซีเรียสหรอกเพราะว่ามัน ได้นู่นนี่นั่นด้วย แต่จริงๆคือถ้าเกิดสมมติว่าเปิดเมืองจริงๆผมอยากไปนั่งคุยกับคนนู้นคนนี้นะ สวัสดีสวัสดีแต่เราจะไม่คุยกับผู้ชายอยู่แล้วเพราะว่าตาม step แล้วเราต้องคุยกับผู้หญิง เมื่อกี้แม่งมีแต่ผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงก็จะเป็นกลุ่มซิลิฮิลินซึ่ง เรารู้อยู่แก่ใจแล้วว่า <laughs> คือใครอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยคุย ใครเขาจะไปนั่งคุยกับผู้ชายบ้าปะ ไอ้พวกนี้มันการที่เราจะรู้จักผู้ชายได้คือเป็นพวกมากับผู้หญิงเท่านั้นแหละ เอาเข้ากันแล้วเหรอทำไมไม่มีคนเลยวะ ชิบหายละ เขาบอกรถล้อหมุนนี่คือ2 ทุ่มนี่คือไปเลยปะหรือไงวะ กูงงว่ะ ขอวิ่งเหยาะๆหน่อยแล้วกัน ไม่ทัน เฮ้ยคนมาดูยิ้มไปกันยังวะ อุ้ยยังอยู่ โอเค อุ้ย วิ่งรู้ไปงั้นเลยเหรอเห็นแล้วเห็นแล้ว เหมือนในหนังเลยเซน304ไปยืนดูดิเขาทำอะไรกัน